สวัสดีค่ะ มือใหม่หัดขับทุกคน เราไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ วิธีการแนะนำการขับ เพราะส่วนมากครูณัฐก็จะวุ่นๆเรื่องสอนมือใหม่ในคอร์สอยู่ วันนี้ครูณัฐก็จะพยายามรวบรวมปัญหาต่างๆ ที่เจอตอนที่ไปสอนมือใหม่ ตอนที่เขาขับรถของตัวเองนะคะ ว่าส่วนมากมือใหม่เจอปัญหาอะไรที่จะเป็นตัวปิดกั้นทำให้เขาไม่สามารถขับรถได้อย่างมั่นใจ เดี๋ยววันนี้จะมาแยกแยะให้ดูนะคะว่าทางเลี้ยวกับทางโค้งในความหมายของครูณัฐนะคะต่างกันยังไง เดี๋ยวจะดูทั้งตลอดเส้นทางนี่แหละว่าตรงไหนเป็นเลี้ยวตรงไหนเป็นโค้งนะคะ ถ้าเกิดทางโค้งครูณัฐจะเน้นให้ใช้พวงมาลัยแบบ fix hand นะคะ แต่ถ้าเป็นทางเลี้ยวเราจะหมุนพวงมาลัยไปด้วย แบบ hand over hand หรือว่าใครจะหมุนแบบ pull push แล้วแต่เลยเอาที่เราถนัดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าดูยังไง แต่การเข้าโค้งวันนี้ไม่ได้เน้นเรื่องการใช้ความเร็วในการเข้าโค้งนะคะ ครูนั้นจะเน้นในเรื่องพวงมาลัยก่อนให้เราเข้าใจพวงมาลัยกันก่อน ให้แยกให้ออกก่อนว่าโค้งกับเลี้ยวเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูถนนเส้นนี้เลย ข้างหน้ามีป้ายเตือนบอกนะคะ ว่าใช้ความเร็วไม่เกิน หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และป้ายแบบนี้ค่ะเขาเรียกว่าทางโค้ง ถ้าทางโค้งในความหมายของครูณัฐก็คือจะใช้พวงมาลัยแบบ fix hand เท่านั้นนะคะ แบบ fix hand เป็นยังไง โค้งรอเราอยู่ข้างหน้า สังเกตทางแล้วก็สังเกตพวงมาลัยนะคะ เนี่ยค่ะ เราใช้สายตามองไปตามทางเลยที่เราต้องการให้รถขับไป เนี่ยเพียงแค่นี้เราเข้าโค้งได้แล้ว พวงมาลัยใช้เพียงเล็กน้อยแบบนี้ก็คือแบบ fix hand นะคะ ความเร็วที่ครูณัฐใช้อยู่ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ เพราะเป็นเขตชุมชน แล้วก็จะเน้นที่รถน้อยอะค่ะ ให้พวกเราได้เห็นทักษะกันอย่างชัดเจนเลย อ่ะมันข้างหน้าถ้ามองไกลๆก็จะเป็นทางโค้งอยู่นะคะ ถ้าเป็นทางตรงก็บังคับพวงมาลัยด้วยท่าทาง สิบโมงเช้ากับบ่ายสองโมงที่แนะนำไปนะคะ ก็คือมือซ้ายจับที่ตำแหน่ง สิบโมงเช้า มือขวาอยู่ที่ตำแหน่งบ่ายสองโมงนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวข้างหน้านะ มีโค้งซ้ายรอเราอยู่นะคะ ถ้าเป็นทางตรงครูณัฐก็ขอเพิ่มความเร็วแค่เล็กน้อยนะ แต่ก็ยังคงไม่เกิน ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพราะตรงนี้ยังเป็นเขตชุมชนอยู่นะคะ โค้งข้างหน้าก็คือทางโค้งใช้แบบ fix hand ทุกคนดูนะ เดี๋ยวจะเริ่มเข้าโค้งนะคะ เราก็เบาคันเร่ง เพราะเขามีป้ายเตือนลดความเร็วเนี่ยค่ะ สายตามองตามทางค่ะ พวงมาลัยค่อยๆบังคับ เห็นไหม พวงมาลัยเราไม่ได้หมุนเลยแบบนี้ เรียกว่าการเข้าโค้ง ใครที่ยังมาเข้าโค้งไม่มั่นใจอะค่ะ ลองใช้ความเร็วน้อยๆก่อน ไม่ต้องใช้ความเร็วเยอะมากนะคะ นี่แหละ แล้วก็ไปตามทาง เนี่ยข้างหน้าก็เป็นทางโค้งคดเคี้ยวเล็กน้อยนะคะ เนี่ยสังเกตพวงมาลัยนะ นี่ทางโค้งก็ใช้แบบนี้ค่ะ ไปตามทาง ความเร็วก็ค่อยๆขับนะ เพราะตรงนี้เป็นเขตชุมชนด้วยนะคะ เนี่ยก็ใช้แบบ fix hand ไป พอมันเริ่มเข้าโค้งได้อยู่ในโค้งได้ค่ะ มือเรานิ่งเลย แต่ให้รถเคลื่อนต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ส่วนการหลบรถที่จอดขวางทางอยู่ ใช้ทักษะอะไรบ้าง วันนี้ครูณัฐยังไม่เน้นนะคะ ขอเน้นพวงมาลัยอย่างเดียวเลยนะมาดูข้างหน้ากันนะ เป็นทางโค้งเหมือนกันนะคะ ตามป้ายแนะนำเห็นไหม ขอโทษค่ะ ตามป้ายเตือนนะ ป้ายสีเหลืองๆ ความเร็วไม่เกิน หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โค้งแบบนี้เราจะใช้ fix hand กัน มาดูว่าถ้าเกิดเราดูตามป้ายอ่ะ แนะนำการใช้พวงมาลัยได้ไหมนะคะ อ่ะ ก่อนเข้าโค้งนะ ครูณัฐจะดึงเท้าจากคันเร่งเลยค่ะ แล้วก็ standby รอที่เบรกอย่าจ้องรถสวนนะเนี่ยค่ะพวงมาลัยค่อยๆบิดไปทีละน้อยบิดแล้วพักไว้ก่อนไม่พอบิดเพิ่มแล้วพักไว้ถ้ามันเริ่มเข้าโค้งได้เตรียมคืนอย่างเดียวเลย ป้ายข้างหน้านะคะที่อยู่ในดงกระถินตอนนี้ค่ะ เตือนว่าข้างหน้าเป็นโค้งขวาคุณเตรียมตัวชะลอความเร็วเพื่อใช้ fix hand ในการเข้าโค้งได้เลย อ่ะพอเริ่มเข้าสู่โค้งนะคะเท้ารอที่เบรกค่ะจะกดหรือไม่กดเบรกก็ได้นะพวงมาลัยใช้ fix hand ค่ะปรับแล้วค้างไว้ก่อนโค้งไม่ได้ปรับแล้วค้างไว้แบบนี้ค่ะ อย่าไปปรับรวดเดียวนะ อ่ะมาดูอีกโค้งหนึ่งค่ะตามป้ายเตือนตรงนี้เลยข้างหน้ามอเตอร์ไซค์ขับช้าด้วยนะ เนี่ยค่ะรถเคลื่อนที่ช้าแล้วก็ค่อยๆปรับ นี่เป็นโค้งของเขาเลยนะเห็นไหมพวงมาลัยใช้เล็กน้อยค่ะ นี่แหละเรียกว่าทางโค้งแต่โค้งก็มีสองแบบอีกเหมือนกันก็คือโค้งปิดนะคะกับโค้ง คุณนัทเคยอธิบายไปแล้วนี่ตามป้ายโค้งกลับแต่ไม่ได้รัศมีแคบนะก็ใช้พวงมาลัยแบบ fix hand ได้ค่ะ เราเคลื่อนรถช้าพวงมาลัยก็ปรับช้าๆนะเห็นไหมเราขับมาช้าๆก็ค่อยๆใช้พวงมาลัยค่ะ แบบนี้ อืม อ่ะแล้วดูคันนี้นะคะว่าเขาจะไปทางไหน ต่างจังหวัดอันนี้ต้องให้ เขาเรียกอะไรนะก็มองผ่านไปนะคะเรื่องสัญญาณไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ระมัดระวังเองนี่เห็นไหมคุณนัทใช้ fix hand ขวาและข้างหน้าโค้งซ้ายค่ะ อันนี้เป็นโค้งที่ไม่เห็นทางก็เราเรียกว่าโค้งปิดนะดังนั้นต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะดึงเท้าจากคันเร่งมารอที่เบรกค่ะค่อยๆบิดพวงมาลัยเนี่ยค่ะบิดแล้วค้างไม่พอบิดเพิ่มแล้วค้างไว้ ไม่พอบิดอีกแล้วค้างไว้แล้วก็กลับมาตรงเตรียมคืนโค้งขวาต่อนะคะ บิดแล้วค้างไว้ อ่าเห็นไหมเริ่มเข้าโค้งได้มือก็นิ่งค่ะพอทางตรงนิดนึงก็ตรงก่อน พอจะโค้งซ้ายต่อค่ะบิดแล้วค้างไว้ มันจะบิดไม่ได้แล้วบิดเพิ่มอีกค่ะ ค้างไว้จนกว่าจะโค้งได้แบบนี้ ข้างหน้าเป็นโค้งขวาต่อนะคะ อ่าพอเริ่มเข้าโค้งเราบิดขวาไว้นิดนึง อ่าเริ่มเข้าโค้งได้เตรียมคืนอย่างเดียวค่ะข้างหน้ามาดูกันนะคะว่ายังเรียกว่าทางโค้งหรือว่าทางเลี้ยวถ้าต้องหมุนพวงมาลัยเรียกเลี้ยวค่ะตอนนี้ชะลอความเร็วแล้วนะเดี๋ยวคุณน่าจะใช้แบบ fix hand ไปเรื่อยๆก่อนค่ะเนี่ยโค้งแล้วค้างไว้ ไม่พอบิดเพิ่มแล้วค้างไว้ไม่พอบิดเพิ่มอีกนิดนึงแล้วค้างไว้ เห็นไหมไม่ต้องหมุนพวงมาลัยเลยค่ะ นี่แหละทางโค้งเป็นแบบนี้นะคะแต่ถ้าทางเลี้ยวมันต้องหมุนเลยเดี๋ยวทางเลี้ยวครูน่าจะขอสาธิตตรงบริเวณทางแยกแล้วกันจะได้มองเห็นชัดนะคะว่าแบบนี้คือเลี้ยวในความหมายของคุณณัฐคนเดียวนะไม่รู้ว่าครูท่านอื่นหรือว่ามือใหม่แต่ละคนเรียกโค้งกับเลี้ยวแยกกันยังไงแต่ตอนที่สอนมือใหม่ทั้งหมดครูณัฐแยกด้วยวิธีการนี้นะคะ เดี๋ยวข้างหน้านะคะจะเป็นทางสามแยกนะเรียกตามหลักเลยก็คือเราจะเป็นทางโทไปเจอกับทางเอกครูณัฐจะเลี้ยวซ้ายนะคะตอนนี้เปิดไฟเลี้ยวแล้วนะ อ่าก่อนถึงทางแยกนะคะมองขวามองซ้ายแบบนี้เป็นโค้งเปิดแบบนี้คุณณัฐเรียกว่าทางเลี้ยวค่ะ นี่ชะลอความเร็วก่อนนะดูรถนะคะอ่าไม่มีรถสังเกตพวงมาลัยนะเห็นไหมคะใช้ fix hand มันเลี้ยวไม่ได้ค่ะเราหมุนเพิ่ม เนี่ยพอรถเริ่มเข้าทางได้ค่อยๆคืนค่ะ แล้วมองไกลไว้ เดี๋ยวข้างหน้าค่ะ คุณณัฐจะเลี้ยวไปทางป้ายบอกว่าบ้านกับบัวนะ คุณณัฐจะเลี้ยวขวาเป็นสามแยกเหมือนเดิมค่ะ นี่เขาบอกเป็นทางเลี้ยวนะ เรามาดูพวงมาลัยกัน เดี๋ยวขอเปิดไฟเลี้ยวขวาก่อนนะคะ ก่อนเลี้ยวสังเกตรถตรงทางแยกนะ ไม่ว่าจะฝั่งตรงข้ามแล้วก็ในซอยที่เราต้องการเลี้ยวเข้าไปนะคะ เดี๋ยวการหยุดตรงทางทางร่วมทางแยกเป็นยังไง เดี๋ยวคุณณัฐค่อยแนะนำอีกทีหนึ่งนะคะ อ่าวันนี้หยุดดูรถก่อนนะ โอเค เนี่ยค่ะ คือทางเลี้ยว เห็นไหม ต้องหมุนพวงมาลัย เพราะแค่ fix hand มันเข้าโค้งไม่ได้ อ่า แล้วค่อยๆคืนค่ะ แต่ตรงนี้ต่อด้วยโค้งค่ะ ทุกคนดูโค้งนี้นะ นี่คุณณัฐใช้ fix hand พักไปก่อน เพิ่มแล้วพัก เห็นไหม พอจะโค้งขวาต่อ นี่เพิ่มแล้วพัก ไม่พอเพิ่มแล้วพัก เห็นไหมคะ แล้วค่อยๆคืน นี่คือทางโค้ง ดังนั้นถ้าเป็นมือใหม่ต้องการฝึกใช้พวงมาลัยนะ อันดับแรกครูณัฐให้ฝึกทางโค้งก่อนค่ะ ก็คือใช้แบบ fix hand ก่อน อย่าเพิ่งไปฝึกทางเลี้ยวที่ต้องหมุนพวงมาลัย มันจะเครียดมาก แล้วพยายามหาเส้นทางแบบนี้ค่ะ ในเขตชนบท อาจจะไม่ใช่ถนนหลวงจริงๆ แบบถนนแบบทางหลวงแผ่นดินเลยที่รถเยอะนะคะ นี่แม้โค้งตามลูกศรชี้แบบนี้นะคะ คุณณัฐก็จะใช้ fix hand เนี่ยเพิ่มแล้วพัก โค้งยังไม่ได้เพิ่มอีกนิดนึงแล้วพัก สายตาใช้เหมือนเดิมเลยนะ เหมือนที่บอกไว้นะคะ นี่แบบนี้ฝึกถนนแบบนี้ก่อน รถน้อย สวนเลนกันได้ ใช้ทางโค้งเยอะๆก่อน อย่าเพิ่งไปเลี้ยวนะคะ เดี๋ยวจะขอเก็บทางเลี้ยวให้ดูอีกสักเลี้ยวสองเลี้ยวนะ แล้วก็น่าจะเพียงพอแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวมาสรุปท้ายคลิปกันว่าโค้งกับเลี้ยวเราควรจะผ่านมันไปยังไง แล้วฝึกแบบไหนก่อนนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูทางเลี้ยวกันนะคะ ข้างหน้าเป็นสามแยกนะ คุณนัทเป็นทางโทไปเจอกับทางเอก เดี๋ยวคุณนัทต้องการเลี้ยวซ้ายนะคะ มาดูการเลี้ยวนะ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายขึ้นมาค่ะ แล้วชะลอนะ เห็นไหมมีไฟเหลืองกระพริบดูรถขวานะคะ ดูรถซ้ายด้วยนะ อ่ะตอนนี้ไม่มีรถมาเนี่ยค่ะ เราต้องหมุนพวงมาลัยเนี่ย ถ้าไม่หมุนมันเลี้ยวไม่ได้ค่ะ นะแล้วมองยาวไปข้างหน้า นี่คือทางเลี้ยว แบบนี้ช่วงเริ่มต้นอย่าเพิ่งฝึก เชื่อครูณัฐ หาทางโค้งฝึกก่อนนะคะ เดี๋ยวข้างหน้าก็เป็นสามแยกนะ เดี๋ยวครูณัฐจะเลี้ยวขวานะคะ แบบนี้เรียกว่าทางเลี้ยวนะ เดี๋ยวเราเปิดไฟเลี้ยวขวากันนะคะ วันนี้แสงมันอาจจะย้อนแย้งกันหน่อย จัดแสงไม่ค่อยได้เลยนะคะ วันนี้ อ่ะ เดี๋ยวดูฝั่งตรงข้ามไม่มีใคร ด้านขวาไม่มีใคร มันเป็นโค้งเปิดนะ พอคุณณัฐจะเลี้ยวนะคะ เนี่ย เนี่ยทางเลี้ยวก็คือต้องหมุนพวงมาลัยช่วย เนี่ยค่ะ ค่อยๆหมุนไปด้วย เนี่ยอย่างเงี้ย อืม แล้วก็ค่อยๆคืนอย่างเงี้ยค่ะ แบบนี้ทางเลี้ยว โอเค ตอนเนี้ยเรามาถึงตอนท้ายกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปกัน ดังนั้นถ้าให้ครูณัฐแนะนำมือใหม่นะ เวลาเริ่มฝึกจริงๆอะค่ะ หนึ่ง ฝึกทางตรงยาวๆก่อนเลย จะได้ฝึกการมองไกล การคาดการณ์ พวงมาลัยจะได้นิ่ง สองเริ่มเก่งและในทางตรงมั่นใจแล้วว่าอยู่ในเลนตัวเองได้ ควบคุมรถได้นะคะ step ที่สองฝึกถนนแบบนี้ก็ได้ค่ะ ทางหลวงชนบทแบบนี้นะ แล้วฝึกทางโค้งก่อนโค้งก็คือที่เราต้องใช้ fix hand นะคะที่ไม่ต้องหมุนพวงมาลัย โค้งเริ่มเก่งและจับจังหวะรถได้ มีความเร็วสม่ำเสมอตอนเข้าโค้งได้ ไม่หยุดชะงักกลางโค้ง ค่อยไปเริ่มฝึกเลี้ยวค่ะ ก็คือเลี้ยวแบบมุมหักศอก มุมฉาก มุม เก้าสิบ องศา เลี้ยวแบบที่ต้องหมุนพวงมาลัยช่วย step นั้นนะคะ ฝึกท้ายสุดเลย อันนี้ในเรื่องการใช้พวงมาลัยนะ ฝึกแบบนี้นะคะ ก็มาทำคลิปแนะนำกันให้ให้แล้วบ้างเนาะ จะได้รู้ว่าวิธีการฝึกขั้นตอนเป็นยังไง แต่เดี๋ยวมีเวลาว่างเมื่อไหร่อะค่ะ ครูณัฐก็จะทำคลิปพวกนี้ ให้อยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะคะ ส่วนคอมเมนต์ก็ยังคอยตอบให้ทุกคนอยู่ อาจจะตอบช้าบ้าง แต่ตอบให้ทุกๆคนแน่นอน ดังนั้นใครชมคลิปแล้วติดตามคลิปแล้วมีความสงสัยในเรื่องการฝึกเรื่องไหนอะค่ะ คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลย ครูณัฐตอบทุกคนแน่นอน วันนี้ก็ลองไปฝึกกันดูนะคะ ลองเอาคำแนะนำที่ครูณัฐนำมามอบให้ไปปรับใช้กับการฝึกของตัวเอง หาถนนโล่งไม่ได้ ใครอยู่ในกรุงเทพตัวเมืองจ๋าเลย ตื่นเช้าๆค่ะ และเดี๋ยวรถจะน้อย ทักษะเราก็จะดีไปเอง ขอให้ทุกคนขับขี่ปลอดภัยนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ฝากติดตามแล้วก็ฝากแชร์ ฝากไลค์คลิปครูณัฐด้วยนะคะ ส่งกำลังใจให้กันและกัน วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมไปฝึกกันเยอะๆนะ สวัสดีค่ะ